สวัสดีครับ วันนี้นะครับวิทยาลัยเทคนิคดุสิตนะครับ ก็มาเยี่ยมโรงเรียนเชียงใหม่มัธยมนะครับ ซึ่ง อยู่ส่วนหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งเป็น โรงเรียนที่ อยู่ บนภูเขานะครับ วันนี้ วิทยาลัยเทคนิคดุสิตก็ได้มา แนะแนวนะครับ มา พบน้องๆนะครับ มาพบเด็กๆนักเรียนนะครับ ชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่3นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้พบกับท่านผู้อำนวยการ แล้วก็คุณครูงานแนะแนว แล้วก็คุณครูผู้สอนหลายท่านนะครับ ก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ ก็วันนี้นะครับ แล้วก็ภูมิใจนะครับที่เราได้มาถึงที่หมายนะครับ ซึ่งโรงเรียนนี้นะครับ ก็ เคยส่งนะครับ นักเรียนนะครับ ไปเรียนที่วิทยาลัยเทคนิคดุสิตหลายคนพอสมควรนะครับ แล้วก็ปีนี้เราก็มาเยี่ยมเยียนนะครับ มาในแนวการศึกษาต่ออีกครั้งหนึ่งครับผม
เยี่ยม